พี่ช่างตัวนี้เลเซอร์วัดระดับนะครับ ถ้าได้ตัวนี้ไปนะบอกเลยว่าใช้งานนะครับ และการทำงานจะสะดวกขึ้นนะ คือหาจุดนะครับ จุดศูนย์กลางหรือว่าหาตำแหน่งนะครับ เราจะติดตั้งไฟ หรือเราจะติดตั้งนะครับผนังนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นนะครับเลเซอร์ของผมเนี่ย5เส้นนะ5เส้นมีอะไรบ้างนะครับ ลองดูนะ เส้นที่1นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละเส้นแล้วกันนะครับ ปิดไปก่อนนะครับ เส้นที่1นะครับ เปิดนะครับ สัมผัส1คือเส้นข้างหน้าและเส้นข้างหลังนะครับ เส้นข้างหลังคือ2 1แล้วก็2คือหน้ากับหลังนะครับ และเส้นนะครับ กดอีกหนึ่งที เส้นที่3แล้วก็เส้นที่4นะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบมุมสี่เหลี่ยม มันก็จะได้มุมนะครับ จุดศูนย์กลางนะครับ ว่าตรงนี้นะครับ เห็นไหม จุดกากบาท